ว้าวทุกคนดูเส้นเขาดิ เส้นใสมากวันนี้เพชรจะพาทุกคนมาทำต้มเส้นนะคะ หรือแกงเส้น ต้มเส้นอุดรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องเคียงวัตถุดิบของเราจะทำน้ำซุปนะคะ ก็จะมี น้ำตาลกรวดเพชรแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลกรวดนะคะ น้ำซุปของเรามันจะแบบกลมกล่อมไม่หวานไม่ไม่หวานแหลมเกินไปเนาะ แล้วก็จะมีหมูยอค่ะ แล้วก็มีหัวไชเท้านะคะ แล้วก็มีเลือดไก่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมชี แล้วก็เป็นรากผักชีค่ะ ส่วนไก่นะคะ ตอนนี้เพชรเอาไป ไปตุ๋นนะคะ เพชรต้องการให้เนื้อเขาแบบ เปื่อยไปเปื่อยเนาะ หรือใครไม่ไม่ไม่อยาก ตุ๋นนะคะ ก็สามารถต้มใส่หม้อได้เลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนต้มเส้นนะคะ ก็ขาดเส้นไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เพชรสั่ง เส้นมาเพื่อสิ่งนี้เลยนี่สั่งมานานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้ทำสักที นี่ค่ะทุกคน วันนี้เพชรใช้เป็น วุ้นเส้นนภัสนะคะ หนึ่งกิโลได้เยอะมากทุกคนใครที่สนใจวุ้นเส้น กินหมูกระทะกินยำนะทำสุกี้นะคะ หรือว่าทำต้มเส้นนะ แนะนำ แนะนำร้านนี้เลยค่ะพิกัดเพชรแปะไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเพชรจะพาทุกคนไปดูสูตรนะคะ จริงๆเพชรก็ไม่มีสูตรนะ แต่ว่า เผื่อใครที่อยากกินเหมือนเราเนาะว่าเออมันต้องทำยังไงขั้นตอนอะไรอย่างงี้นะว่าใส่อะไรลงไปบ้างเดี๋ยววันนี้เพชรจะพาทุกคนไปดูกันไป มาค่ะ ขั้นตอนการทำน้ำซุปนะคะ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำลงไปเลย วันนี้จะใช้หม้อใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะกินหลายคาบพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะเราก็จะทำไว้กินพรุ่งนี้ด้วย ใช้เท้าลงไปเลย รากผักชี น้ำตาลกรวดจ้า ใครไม่มีน้ำตาลกรวดก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนได้นะคะ ใส่รสดีจ้า ใครไม่มีรสดีก็ใส่เป็นคนอร์นะคะ เพชรชอบรสดี เพชรไม่ชอบคนอร์เพชรก็จะใส่เป็นรสดีนะคะ ซอสหอยสองช้อนจ้า เราก็จะทำไปชิมไปเด้อ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนจ้า ก็ปิดฝาหม้อจ้า รอไชเท้าสุกนะคะ เราก็จะเอาไก่มาใส่ลงไปเลยจ้า ระหว่างที่เรารอหม้อเดือดนะคะ เราก็จะเอาเส้นมาแช่รอเลยค่ะ เราจะแช่เฉพาะที่เราจะกินนะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ อือสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นไก่ที่เราตุ๋นมาแล้วนะ ตุ๋นมาชั่วโมงหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เศษตีนไก่จ้า ใส่ลงไปเหมือนกัน นี่คือเหตุผลที่เราใช้หม้อใหญ่ จากนั้นนะคะ เราจะแต่งสีให้เขา มีสีสันนิดนึงนะคะ ต้มเส้นนะคะ มันต้องมีสีสันเนาะจะออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง รู้สึกว่าน้ำจะน้อยต้องใส่ได้เติมน้ำ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเติมน้ำ เพราะว่าน้ำมันจะน้อยละ อันนี้ก็ได้ที่แหละ หนึ่งสองสาม โอ้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเพชรก็จะเอามาต้มแยกนะคะ ปกติเนาะ ถ้าเกิดว่าหม้อไม่ใหญ่อะเพชรก็จะใส่เส้นใส่เครื่องใส่ลงไปในนี้เลยนะ เพชรก็จะใส่เครื่องใส่เส้นใส่หมูยอใส่เลือดลงไปในหม้อนี้รวมกันเลย แต่ว่า รอบนี้เพชรทำหม้อใหญ่มากนะคะ เพชรก็เลยจะแยกแยกต้มเนาะ ตรงนี้นะคะเพชรจะบอกว่ามันล้างไม่ออกผนังมันล้างไม่ออกนะเพราะว่าเราทำกับข้าวแล้ว ไม่ได้เช็ดทันทีมันก็เลยฝังลึกไปเลยอะทุกคน เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ทุกคนอย่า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 โฟกัสตรงนั้นนะเราแบ่งมาแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ ใส่หมูยอจ้า เส้นที่เราแช่ไว้ ใส่ลงไปเลยจ้า ชึบไม่ตัดนะคะ ให้เส้นจมน้ำให้เส้นโดนความร้อน เลือดเราต้มแล้วนะ ต้มอีกรอบไปใส่หอมชี นี่ เข้ากันสุดๆไปเลย นี่ทุกคน น่าอีทมากอืมใครอยากลองไปทำชิมนะคะ ตามเพจเนาะทำตามกันได้เลยบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วเพชรก็จะปรุงรสชาติอีกรอบหนึ่งนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยเพชรก็จะปรุงรสชาติอีกรอบหนึ่งตามที่เราชอบเลยนะ เราก็จะใส่ใส่ชูค่ะ ปรุงเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอะใส่ก่อนหนึ่งช้อนไว้ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่นิดเดียวไม่กินเค็ม นี่ทุกคนค่ะน่ากินมาก ต้มเส้น ต้มเส้นอุดร หรือแกงเส้นเนี่ยโอ้ยดูวุ้นเส้นสิ ไปไปลองด้วยกันค่ะทุกคนไอ้ว้าวทุกคนดูเส้นเขาดิ เส้นใสมาก เส้นนี้แหละที่ตามหาทุกคน ทุกคนตอนนี้ต้มเส้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเลย ขอชิมวุ้นเส้นก่อนเลยนะคะ วุ้นเส้นนภัสโอ้เส้นใสมากอืมอืมเส้นเขาแบบละมุนมากคน ไม่แฉะ ไม่แข็งอืมคือแบบละลายในปากเลยอ่ะ นี่ทุกคนใครที่สนใจวุ้นเส้นนภัสไปกดไปลองมาชิมกันได้ในตะกร้าสีเหลือง ละมุนแบบกลืนเลยไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะอืมอืมวุ้นเส้นที่ถูกต้องแบบนี้เลย